กาแฟนะครับ กินนี่
ไม่ได้
ลุกเลยไม่ได้เหรอไม่ต้องดึง ฮุบอย่างนี้เลย
นั่งหลับแล้วก็ลุกขึ้นมาก็กินแล้ว ไม่ต้องนอน กินเย็นตาโฟกินซาลาเปา
กินอะไร เย็นตาโฟ
กินเย็นตาโฟกินซาลาเปา ก็ยังไม่อิ่ม พยาธิกินแน่เลยเว้ย
พยาธิเยอะ
เออ เนี่ยกินเย็นตาโฟแล้วเมื่อกี้ต่อซาลาเปาแล้วเธอก็มายังรู้สึกธรรมดาธรรมดาอะไรวะ
กำลังโต
ทำไมเราหิวบ่อยวะ
กำลังกินกำลังโต
กลุ้มใจเรื่องหิวเนี่ยแหละ เรากินมากก็น้ำตาลก็ขึ้นแล้วเราก็ทนไม่ไหวเราอยาก
ขึ้นแล้วก็โดนหมอว่า
เราอยาก มันทรมานถ้าเราไม่ได้กิน ถ้าไม่ได้กินแล้วทรมานทรกรรม จะสามโมงอ่ะ
สอง
แต่ยังไม่สามสองโมง
สองครึ่งมั้ง
สองโมงกว่า ประมาณนี้แหละถ้าเจ้าเนี้ย